มึงถามคนที่อยู่แดนห้าแดนเนี่ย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 มึงถามว่าจริงด้วยเนี่ยมึงถามว่ากูมีจักรยานจริงไหมมึงถามเนี่ยเนี่ยมึงเข้าไปถามได้
เรียกได้ว่าเพิ่งจะปะทะคารมกันดุเดือดนะคะสำหรับกันจอมพลังและป่องสปสายไหมค่ะผ่านรายการโหนกระแสโดยได้มีการโฟนอินพูดคุยกับป่องชายที่เป็นลูกน้องของนายกเบี้ยวและได้โพสต์ข้อความแขวะกันจอมพลังโดยป่องบอกว่าผมไม่ชอบพฤติการมันมันเป็นใครที่เข้ามาขวางผมรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมกับฝั่งนายกเบี้ยวคือเขาก็ไปเคลียร์หมดแล้วผมปล่อยให้เจ้าหน้าที่ทำตามกฎหมายผมไม่ได้ชี้นำเหมือนมันผมผิดเอาผมติดคุกได้เลยสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีไซเบอร์มีปล่อยให้เขาได้ทำงานที่ผ่านมาผมถูกดำเนินคดีแล้วเรื่องเว็บพนันชี้แจงกับเจ้าหน้าที่แล้วตั้งแต่ปีหกสองซึ่งทางการก็พูดขึ้นมาบอกว่าถูกดำเนินคดีหรอก่อนที่ป่องจะสวนว่าใครผมไม่คุยกับคุณคุยกับหนุ่มกรรชัยคนเดียวทางด้านของกันก็สวนกลับเก่งแต่ในโซเชียลก่อนป่องจะบอกว่ากูไม่ได้ให้ค่ามึง ล่าสุดในรายการลุยชนข่าวค่ะได้เผยคลิปป่องหรือว่าป่องแดนห้าที่อัดคลิปว่าตนเองเนี่ยเก๋าอยู่แดนห้ามีจักรยานขี่นายยังไม่กล้าจับผมเนี่ยตัวตึงเลยแดนห้าคนอื่นอาจจะคิดว่าเขากลัวมันทำเหมือนคุมต่างๆได้กูไม่สนหรอกเพิ่งจะมาดังเนี่ยพูดตรงๆกูไม่เคยได้ยินชื่อมึงด้วยซ้ำคนจะห้ามกูมีไม่กี่คนอย่าเจ๋งมึงอย่าคิดว่ามึงใหญ่เรื่องใจกูไม่เป็นรองมึงหรอกอย่าทำเจ๋งมึงเข้าไปถามได้เลยกูแดนห้ามันเป็นยังไงจักรยานในคุกกูขี่มาแล้วนายยังไม่กล้าจับกูเลย
มึงถามคนที่อยู่แดนห้าแดนเนี่ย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 มึงถามว่าจริงด้วยเนี่ยมึงถามว่ากูมีจักรยานจริงไหมมึงถามเนี่ยเนี่ยมึงเข้าไปถามได้ ว่าอยู่แดนห้ากูเป็นไง
ล่าสุดค่ะบอมอินฟลูเอนเซอร์คนดังและเคยอยู่ในเรือนจำมาก่อนนะคะก็ได้พูดถึงเรื่องการมีจักรยานในเรือนจำบอกว่าเรื่องจักรยานในคุกแล้วผู้คุมไม่กล้าแตะต้องตอนนั้นบอมเองก็เคยมีหน้าที่เป็นเสมียนแดนเป็นเจ้าของจักรยานเช่นเดียวกันจักรยานที่ใช้นั้นก็เหมือนเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ทำงานเป็นจักรยานธรรมดาคันเล็กๆตกรุ่นมาจากนักโทษรุ่นพี่ต้องเข้าใจว่าเรือนจำมันมีพื้นที่กว้างการมีจักรยานนั้นก็ไม่ได้หมายความว่ามีอิทธิพลไม่ใช่เรื่องแปลกใครมีหน้าที่ช่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ในเรือนจำต้องมีจักรยานปั่นไปมาในการเดินเอกสารนักโทษหรือใช้เพื่อเปิดประตูเรือนนอนแค่เดินเท้ามันไม่ได้เรือนจำมันกว้าง